คุณดอนทำพินัยกรรมระบุเอาไว้ ในส่วนของร้านยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณมะนาวกับคุณกรณ์คนละครึ่งครับ
คนละครึ่ง
ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะดูร้านของนางดอนต่อ เราจะได้เตรียมวางแผนรับมือ
ก่อนเฮ้ยกลางวันแสกๆปรากฏตัวได้อีกเหรอเนี่ย
ยมทูตให้เวลาย่าแค่ 49 วันเพื่อปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด ถ้าทำไม่สำเร็จย่าก็จะไม่ได้ไปเกิด ก่อนจะต้องสัญญากับย่านะว่าก่อนจะรักษาสูตรเอาไว้เป็นอย่างดี
ขอเสียงหน่อยจ้า
รสชาติเหมือนของป้าดอน
ฉันไม่ยอมให้นายเอาสมบัติที่ย่าตั้งใจส่งให้ลูกหลาน ไปขายเพื่อแลกมอเตอร์ไซค์หรอกนะ
ฝีมือเธอใช่ไหม
ถ้าข่อยเฮ็ดแล้วมันสิเป็นอีหยัง
อย่าหวังเลยว่าจะได้อยู่กันอย่างสงบสุข ถึงจะวิ่งป่าลาบ
น้ำตาลจะทำให้หลานชายของป้าดอนอะเอาร้านของป้าดอนอะเอาไว้แทบเท้าน้ำตาลเลยล่ะ
ผมสัญญาว่าผมจะรักษาทุกอย่างเอาไว้อย่างดี เพื่อให้ย่าปล่อยวางแล้วก็ได้ไปเกิด ที่จะเป็นผีผักผีซื่อรักแล้วครับย่า
แค่ห้ามไม่ให้หลานทะเลาะกัน แต่มันผิดคิวไปหน่อยอย่า